สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต่างมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
สวัสดีครับ พบกับผมเทิด Your Style นะฮะ วันนี้เรามาในเวลาค่ำคืนเป็นพิเศษ เพราะว่าต้องตามกระแสหน่อยครับ หลังจากหลายคนถ่ายภาพกับกำแพงนี้ไปนะฮะมากแล้ว วันนี้เราจำเป็นจะต้องมาเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่ภาคีคนรักสงขลาคิดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วก็โชคดีมากครับ เรากำลังเจอทีมงานที่กำลังจะเพ้นภาพต่อนะครับ Your Style จะพาคุณเข้ามาค้นหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองเก่าสงขลาคืออะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาครับกับรายการ Your Style โอเคครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมโชคดีมากๆเลย ได้อยู่กับท่านนายกเทศบาลนครสงขลาท่านสมศักดิ์ตันติเสรณีนะครับท่านนายกครับผมอยากจะถามหน่อยครับว่าสิ่งที่เป็นเมืองเก่าของสงขลาย่านเมืองเก่าตรงนี้นะครับที่มีทั้งอาคารเก่าทั้งตึกชิโนต่างๆเก่าอยู่แล้ว แล้วเรายังเพิ่มงานศิลปะเข้าไปเนี่ยบนความเก่าเนี่ยทางเทศบาลนครสงขลามีแนวคิดอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าในย่านเมืองเก่านะครับทั้งถนนสามสายเนี่ย
ครับ ครับ
มีอาคารที่มีทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ
ครับผม ครับ
และในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ครับที่มีให้เห็นอยู่หลายหลัง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนนางงาม
ครับ
ถนนนครในถนนนครนอกและถนนและซอยที่เชื่อมถนนสามสาย
ครับ โอเค
นะครับไม่ว่าถนนหนองจิกรามันหรือถนนปัตตานีเนี่ย
ฮะ ครับ
ในส่วนนี้ก็จะมีอาคารที่ทรงคุณค่าให้เราเห็นและจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะช่วง
ครับ
วันหยุดวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
จะมาเดินนะมามาเดินเยี่ยมชมอาคารเก่าๆเนี่ย นะครับซึ่งถือว่า เป็นจุดขาย
ครับ
นะครับของการท่องเที่ยวของเทศบาลนครสงขลา
ครับ ครับ
นะครับแต่เนื่องด้วยที่ว่ามีอาคารเก่าแก่ที่ผนังเนี่ยมันผุกร่อนไปตาม
ครับ
กาลเวลา
ครับ
นะครับเห็นว่ามันน่าจะมีอะไรนะที่เป็นลักษณะ
ดึงดูดความสนใจอืม
ศิลปะ ดึงดูดที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาถ่ายรูปนอกจากว่าไม่มีรูปไม่ไม่ไม่มีไอ้เรียกว่า
ครับ
art street นะครับ
อา ครับครับ
นะครับ ให้เป็นจุดสนใจให้จุดถ่ายรูปเนี่ยถือว่ามีจุดนี้นะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
และอีกนี่เป็นอีกทางหนึ่งที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อืม ครับ ท่องเที่ยว ครับ
นะครับ
ครับ เพราะว่าอย่างน้อย ๆ ตัวตึกตัวอาคารที่เก่าด้วยกาลเวลาเนี่ยก็สวยอยู่แล้ว
ครับ
เรามาเพิ่มงานจิตรกรรมที่สวยเข้าไปอีก ทำให้ทุกคนต้องหลั่งไหลเข้ามา เพื่อจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แล้วก็หลายคนจะพูดว่า มันจะคล้าย ๆ กับปีนัง อา อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ?
ก็ลักษณะอาคาร
ครับ
อาคารถือว่า ลักษณะคล้ายกันคล้ายคลึงกัน
คล้ายคลึงกันมันเป็นอ่า
นะครับ ลักษณะ
ยุคเดียวกัน
จีนผสมยุโรเปียน
ครับ
นะครับลักษณะอาคารการใช้วัสดุ
ครับ ครับ
ก็เหมือนกันลักษณะการผุกร่อนไปตามเวลาเนี่ย
ครับ
ปีนังยังไงก็
ก็สงขลาก็เหมือนกันครับ
สงขลาเขาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเพื่อที่จะดึงดูดเนี่ย
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวหรือว่า เข้ามาเนี่ยมามาเยี่ยมชมเนี่ยมาถ่ายรูปคู่กับอาคารทรงคุณค่าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องมีอะไรที่ว่าเป็น art street หรือว่าเป็น
ครับ
ศิลปะ
ครับ
นะเพื่อที่จะดึงดูด
ครับ ครับ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ
ครับแล้วผมยังทราบมาว่า นอกจากผนังฝั่งนี้ของเส้นรามันตัดกับนางงามนะครับ จะมีส่วนของโรงสีแดงด้วยใช่ไหมครับ?
ครับ ก็ถือว่าหลายหลังนะครับที่อาคารทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็น ฮับโหหินโรงสีแดง
ครับ
นะครับที่ถือว่าไอ้ตรงจุดนั้นณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการถ่ายรูป ผู้ที่รับปริญญาใหม่ๆหรือว่าแม้แต่ในเรื่อง
ครับแล้วงาน Wedding
Painting
ครับ
นะครับ
ครับ
ที่ในส่วนในในส่วนนี้หรือว่าแม้แต่นักท่องเที่ยวนะครับถ้ามาเยี่ยมชมสงขลาแล้วนะมาเที่ยวในในย่านเมืองเก่าเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไปถ่ายรูปที่ป้ายฮับโหหินตรงนั้นนะครับ
ใช่กลายเป็นเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์ก
เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
อาเป็นแลนด์มาร์กทั้ง ต่อไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
คือมีหลายหลังนะครับที่เห็นว่าที่ไอ้ไอ้ตามซอยที่เชื่อมเนี่ย
ครับ อืม ก็ยัง แพลนไว้
ก็จะมีลักษณะไอ้เขาจะให้เนี่ยเอา นักจิตรกรที่ว่าเข้าไปไปวาดรูปนะครับ
อ่าจิตรกรไปวาด อืม ก็สรุปว่าเส้นเมืองเก่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่ อ่า นางงามนครใน
ครับ
นครนอก ทางท่านนายกในฐานะเป็น อ่า ดูแลเทศบาลนครสงขลานะครับ ก็ แพลน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานอาร์ตในส่วนของผนังต่าง
ครับ
ๆ ด้วย ยังมีต่ออีกใช่ไหมครับ?
ครับ ไม่ใช่เฉพาะรูปนะไม่ใช่เฉพาะไอ้พวก
อะ ฮะ อาจจะมีประติมากรรม
ศิลปะอาจจะมีมามามาประติมากรรม
อ
นะครับเข้ามาให้คนมา
ืม ก็ ก็พูดง่าย ๆว่า
มาได้ยืน action กัน
จะมีศิลปะอยู่รอบตัวเราเสมอ
ครับ ความหลาก หลากหลายของเนี่ยของศิลปะ
อืม ครับ
ที่จะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับผม
นะครับ
ครับ โอเค วันนี้ผมโชคดีจริง ๆ นะครับ นอกจากที่จะได้มา เห็นภาพสวยๆที่ผนังได้คุยกับท่านอาจารย์ที่เป็นคนเพ้นท์นะฮะแล้วก็ยังเจอท่านนายกอีกด้วยต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆครับสำหรับข้อมูลที่ให้กับผมในรายการ
ครับยินดีครับยินดีครับ
Your Style วันนี้นะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดี
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ